สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาอยู่อันซุยนะซุยแกงกอก ภาพบรรยากาศแถวนี้สวยงามเลยนะทุกคน
แต่ถ้าเจ้ายังฮักกันต่อบ่มีเหตุผลที่อ้ายสิดึงเธอไว้ ไปฮักกับเขาให้มันแล้วมันทั่ว บ่ต้องมาฝืนทำเป็นยังฮักกับอ้าย
นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะ นี่เป็นชาวบ้านที่มาหว่านแหตึกจะดุงนะทุกคน หลายๆ แต่ว่าเราบ่ได้ลงไปนะ <laughs> โอ้ได้อยู่นะมีแต่ปลาที่โท่งลายนะ ได้อยู่เนาะ
วัดป่า
อ่ะนี่ก็ในระหว่างทางมาเนี่ยพอห้าสิบห้าทุกคนไปเบิ่งวัดเก่านะทุกคน วัดยังก็ว่าเห็น
วัดป่า
วัดป่า
วัดป่า วัดป่าพ้นคอ
ฮะ
วัดป่าพ้นคอ
วัดป่าพ้นข้อ อ้าว บ้านน่ะยังเนี่ยบ้านคำเทา
ขั้นเถา ขั้นเถาพ้นคอเด้มันอยู่กลาง อันนี้บ้านบ้านพ่ออันนี้ขั้นเถา
โอ้อยู่ในระหว่างกลางสองหมู่บ้าน แต่ว่าเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเขาไปรับชมบรรยากาศกัน
วัดป่า
บรรยากาศข้างในกันนะ เดินทาง โอ้นี่คือทางเขาเนี่ยนี่บ่ อ่ะนี่ก็เดี๋ยวพวกเฮามานี่ก็ กลับมาตั้งแต่บ้านพุ่นนะทุกคนกลับมาแต่บ้านก็เลยว่าสิกลับบ้านเฮาสิเข้าป่าทางนี้นะ ก็เลยในระหว่างทางก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับชมกันพร้อม นี่ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะ
ที่ปีคนมาแล้ว
เมื่อก่อนนะนะ
เต็มมัน
โอ้
เอามา
โอ้เข้ามาข้างในนี่สวยงามนะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เฮา ที่เฮามานี่ปกติอะ เฮาก็บ่เคยมาบางได้ในผ่านไปแหละทุกคน ผ่านไปเลยบ่เห็นว่า อ่ามีวัดเก่านะวัดแบบสมัยก่อนนี่นะแต่ว่าเพิ่นก็ ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นมา นี่ให้ชาวบ้าน มาท่องเที่ยวหรือว่า มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนะทุกคน นี่ก็จะมีป้ายต่างๆนะที่เพิ่นเขียนบอก หรือว่าเล่าเรื่องหยัง
นี่คือว่าเพิ่นบ่ให้ใส่หมวกกับเกิบของแม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแหละข้อยลืม ต่อเนี่ย
โอ้นี่มากันนี่คือมาจะออกมาในนี่ทุกคน อยู่นี่นะ โอ้ คือเขามาในเงียบสงัดดีนะทุกคน โอ้สวยงามนะ ถือว่าวัดเก่าก็เป็นบูรณะใหม่นะ มีบางสิ่งบางอย่างก็ ใหม่อยู่ทุกคน เป็นเฮ็ดใหม่ขึ้นนะ วัดเก่าน่าสิเป็นแถวพู้นนะทุกคนที่ว่า เก่าๆเก่าแก่เลยนะ เดี๋ยวยังได้ก็สิพาทุกคนเลาะ ให้ทั่วหมดเลยนะ โอ้มานี่ก็มีน้องสระมีหยังนะข้างในนี่ คือมาแถวนี้สังเกตเบิ่งนะกอไผ่หลายที่สุดเลยทุกคน โอ้ นี่บ่วางเป็ดนะ เออ
เด้อป้ายมันเขียนบอก
โอ้นี่นะทุกคน นี่ก็ คือเป็ดหยังนะ ที่ว่าเป็น อันเอาไว้ให้ ให้เบิ่งหรือว่าเตือนใจ นี่ก็มีป้ายนะ โอ้สวยงามดีนะ <laughs> มาแต่บ้านได้
บ้านวังเมา
โอ้ นี่คอยถ้าคอยมาแต่บางส่วนดู
โดยโดยยินดีที่ได้รู้จัก
อ่า ได้เลย
โดย
นี่ก็เดี๋ยวเลาะไปเบิ่ง ทางหน้านะทุกคนเพราะว่า แถวนี้เราก็ ยังบ่เคยมาแต่ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ว่าเรามานี่
ยังปูยังปลาเลยเขามาเจอ
โอ้นี่นะทุกคนนี่ก็เป็น ที่ว่ายังกินลูกกินลูกตัวเองนะ ถ้าเกิดเข้ามาในป่านั่นนี่เป็นตอนกลางคืนนั่นนะเนาะคือสิเป็นตาย้าน <laughs> โอ้เสียงนก อ่านี่ก็ปีนต้นงิ้วนะ ระวังเด้อไฟ เล่นผัวเล่นเมีย <laughs> ไฟที่มักมีสู่สาวระวังเด้อนี่แนวนี้แหละทุกคน นี่ตกมรดกกะ โอ้ นี่ก็ปาดลีดนะทุกคน มีหลายอย่างนะ ซึ่งว่าเป็นรูปปั้นที่ว่า สร้างขึ้นมาเพื่อ เตือนใจชาวพุทธของเฮานั่นเองเนาะทุกคนเนาะ นี่ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะตกลงไปมรดกอาจจะเจอแบบนี้นะ อ่า ไผมักมีสู่สาวกันนี่แหละระวัง <laughs> แถวนี้มีแต่กอไผ่นะแต่ว่าเป็นตกแต่งสวยงามเลยทุกคน
นี่ก็สิเป็น นิ้วมือนิ้วตีนคนเนาะแบบว่าพวกที่ว่า ลักเล็กขโมยน้อยนะลักเครื่องของคนอื่น เป็นนิ้วมือนิ้วตีน นิ้วมือนิ้วตีนเลยแบบ
โอ้อันนี้
ที่ว่า พวกขี้ลักก็เด้
เออเป็นแบบไผขี้ลักเลยเป็นตัดมือตัดตีนนะบ่
เออ
โอ้
ลงโทษ
อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็น อ่าประติมากรรมอีกอย่างหนึ่งนะที่ว่า เวลาเราพาเด็กน้อยพาหยังมาเนี่ยนี่ แล้วเราก็บอกว่าเออเวลา ลักเครื่องลักของลักนั้นลักนี้เนาะ ก็อาจสิถูกตัดมือตัดตีนอหยังแนวนี้นะแต่ว่า พาเด็กน้อยพาหยังมาเที่ยวก็ถือว่า
กินหยังได้
เราก็อธิบายให้เขาฟังนะนี่เด้ นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้พาทุกคนเดินทาง กลับอีกนะ กลับบ้านพุ่นแหละกลับบ้านเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นสองบอนนี่แหละทุกคนที่ว่าเราสิพาทุกคน เข้ามารับชมกันนะ เพราะว่าตะกี้นี่ก็บอนซุยที่ว่า คน เวลาเขาไกลไปไกลมานะ มานั่ง อ่าจิบเบียร์เล็กน้อยหรือว่า มาท่องเที่ยว นั่นแหละพักผ่อน เพราะว่าในหันบรรยากาศดีเลยนะทุกคน อยู่หัน แล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกวังหนึ่ง ก็เป็นเส้นทางเดียวกันนี่แหละที่เราไปนี่ ถ้าผ่านถ้ามาจากทางเก่งกอกทางสวรรค์นี่ก็เข้านี่ก็สิผ่านไปไปฮอดซุยพู้นแหละ อ่ะ แล้วก็ มื้อนี้ก็สำหรับ คลิปนี้เราก็จบเพียงส่ำนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่